ไปเดี๋ยวฉันไปกลับรถก่อน
อ่า นะ
วิธีเก็บรัก
ดูวิธีเก็บดอกรักค่ะของป้าอ่าป้าเก็บกี่โมงป้า
เก็บแต่แปดโมง
แปดโมงถึงกี่โมง
เดี๋ยวจะโมงไปเลย นี่แหละเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
อันนี้มันสิบสิบโมงแล้วมั้งเนี่ยสิบโมงกว่าแล้วสิบโมงสิบห้าอ๋อ
จะเสร็จแล้ว อ่าเสร็จพอดี
เก็บได้เฉพาะตอนเช้าเหรอ
เก็บตอนเช้าตอนบ่ายก็เก็บได้
อ๋อเก็บแต่ส่วนมากเขาจะเก็บตอนเช้า
อ่า
อ๋อ แล้วเก็บกับใครเนี่ยลุงลุงไป
เก็บกับลุงเก็บเสร็จแล้วคนหนึ่งกลับบ้านแล้ว
เหรอ อ๋อ อ๋อลุงเหลือป้าอ่าเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆอืม
อ่า อ่า
เรื่อยๆเออเก็บดอกรัก ต้องใส่ถุงมือด้วยใช่ไหม
ดอกรักใส่ถุงมือ
อืมไม่งั้นยาง
ยางรักกันกัด
อืมยางยางกัดอืม
เล็บ
นี่ค่ะ ได้ได้เยอะอย่างเนี่ยดูสิ
ประมาณโลได้แล้ว
อ๋อ อ๋อเออได้ได้ประมาณโลได้ เก็บไปเรื่อยเก็บทุกวันหรือวันเว้นวัน
เก็บทุกวัน
เก็บทุกวัน มันก็ออกทุกวันน่ะเนาะ
ออกทุกวัน
อืม ออกทุกวันอ่า
อืม
เดี๋ยววันไหนว่างๆจะมาช่วยเก็บ
จ้า
<laughs> แล้วกินข้าวเช้ายังเนี่ย
ยัง
ยังโอ้โห
ยังไม่ได้กิน
ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงแล้วมั้งเนี่ย
กินข้าวเที่ยง
อ่า
<laughs>
ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงอืม
อืม
อืม
เออ
อืม เก็บเดี๋ยวพอเก็บเสร็จก็ไป
นะ
แกะเอาไอ้นั่นออกอะไรนะ
ดอก เปลือก
เอาเปลือกออกบ่ายๆก็เขาก็มารับ
แล้วก็มารับ
ส่งตลาด
ถึงตลาดปากคลอง
อืมทุกวันวัน อาชีพอย่างหนึ่งเนาะอาชีพเสริมเนาะมันเป็นอาชีพเสริมไหมเนี่ย
เป็นอาชีพเสริม
เนาะอืมอาชีพเสริมอืม
จ้ะ
อืม ก็ดีดีก็อยู่เฉยๆ
อืม ค่ากับข้าว
<laughs> ค่ากับข้าว ค่ากับข้าวค่า ค่าปลาร้าค่าค่าน้ำปลาค่าชูรส
ปลาผงชูรส
จะได้สองนาทีอืม
ดอกรัก
อืม ดอกรัก ลุงขึ้นนานยัง
ไปพ้นแล้ว
อืม
นานแล้ว
อืม
เออ ดอกรัก
อ้าวแล้วใครอยู่นู่นน่ะ นู่นอ่ะ
เออละ
อ๋อนั่นเหรอลุงอ่ะ
มันไปเก็บอันรักแล้วมันย่องไปพุ่น
อ๋อ อ๋อ ป้าก็เก็บทางนี้อืม เก็บไปเรื่อยๆ
อืม
เอ้าตรงนู้นมันมีน้ำเหรอป้า
มีน้ำ
นั่งเรืออ๋อ
นั่ง
นั่งเรือเก็บดอกรัก
นั่งเรือไป
<laughs> นั่งเรือเก็บดอกรัก
อืมไป
อืม กว่าจะได้เงินเนาะเนาะเออ
จะได้เงิน หายากจริง
หายากจริงๆเงิน แต่เวลาใช้ใช้ง่ายๆนะ แป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมดอืม ก็ยังดีเรายังมีอาชีพเสริมอยู่อืมอืม
ๆอืม
อ่า อ่า อ่าคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด
อืม จ้า
แชร์อ่า มยุรี สตอรี่ด้วยหวัดดีค่ะ